ตอนนี้เราไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับ สัญญาณไม่มีครับ อันนี้คือกลุ่มแรกนะครับกลุ่มหลังมาแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะรวมกันสองกลุ่มแล้วนะกลุ่มหลังมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะรวมกันสองกลุ่มนะครับ กลุ่มหลังอยู่ห่างจากกลุ่มนี้แค่100 เมตรนะครับ100 เมตรกลุ่ม100 เมตรนะครับ กลุ่มหลังคือไม่แตกเลยนะครับมาเป็นแถวเลยนะครับแถวยาวเลยนะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่สามารถถ่ายทอดสดได้นะครับสัญญาณไม่มีครับ สัญญาณถ่ายทอดสดไม่มีครับตอนนี้ แต่ลมแรงนะครับลมพัดเข้าหาตัวเรานะครับตอนนี้ลมพัดเข้าหาตัวเรานะครับ เราเลี้ยวซ้ายนะเราเลี้ยวซ้าย เราเลี้ยวซ้ายนะครับมีท่านรองอยู่นะครับ ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับ มีท่านรองอยู่นี่นะครับเดี๋ยวดูท่านรองท่านรองอยู่นี่นะ ท่านรองอยู่นี่นะ ถ้ามันอาจจะสั่นเพราะว่าผมปิดระบบกันสั่นแล้วตอนนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับ ยาวเลยครับ อันนี้คือกลุ่มแรกที่ออกมาก่อนนะครับกลุ่มแรกที่ออกมาก่อนนะครับ กลุ่มหลังตามมาทันแล้วนะตอนนี้กลุ่มหลังอยู่ห่างจากนี้กลุ่มนี้ประมาณ100 เมตรนะครับ ตอนนี้หลุดโค้งแล้วนะครับกลุ่มหลังนะครับ นี่เราก็จะตรงยาวอย่างเดียวนะครับ มอไซค์ย้อนซ้ายนะ มอไซค์ย้อนซ้าย มอไซค์ย้อนซ้ายมอไซค์ย้อนซ้าย ทดลองครับ ถนนสี่เลนก็ดีอย่างเงี้ยถ่ายง่ายครับแต่ตอนนี้สัญญาณถ่ายทอดสดไม่มีครับ เดี๋ยวผมต้องตัดไปดูสัญญาณถ่ายทอดสดแล้วเดี๋ยวไปดูสัญญาณถ่ายทอดสดกันครับ ลิกอร์เรสซิ่งครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะพบกับผมได้นะส้มจี๊ด9ธันวาครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับผมได้